สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่มพบกับฉันอีกเช่นเคยกับคนยุค 80 วิวริมข้างทาง กับ เยี่ยม นี่เป็นไงแล้ว DIY ครับ สวัสดีครับ มิตรรักแฟนรถไฟทุกๆท่านทุกๆกลุ่มพบกับฉันอีกเช่นเคยกับบุคคลยุค 80 บุญโชค มานะศิริ เราก็ยังอยู่กับ สถานีสวนสนปฏิพัฒน์นะ อีกสักครู่ขบวนรถ 261กำลังจะเข้าสถานีสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ เราก็จะกลับกันขบวนนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปชมบรรยากาศบนขบวนรถกันสักครู่ครับ 13:59 นาทีนะ ขบวน 261 เข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะกลับหัวเป็นขบวน 262 เราก็จะกลับขบวนนี้นะ ก็ไปดูบรรยากาศกัน โอ้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่บนขบวน 262 นะ ขบวนธรรมดา สวนสนปฏิพัฒน์ กรุงเทพ หรือหัวลำโพง นี่ก็เป็น ภาพบรรยากาศ หยิบยกนำมาให้สหายได้ชม เดี๋ยวเราไปเจอกันกับบรรยากาศวิวริมหน้าต่างครับ 14:46 นาที เรากำลัง อยู่กับบรรยากาศขบวน ที่ 262 เราก็จะไป เพชรบุรีนะ ไปส่องรถไฟที่นั่น แล้วคืนนี้เราก็จะต่อ 169 กันเลยครับ เพื่อที่จะไปปากคลอง ก็อยู่ใน เขตพัทลุงนะ ปากคลองเนี่ย นี่เราก็ ขึ้นสู่ ทางยกระดับ เข้าสู่สถานีหัวหินครับ เมื่อเช้าก็ถ่ายทีนึงแล้ว นี่เอาเมื่อเช้านี่จะเป็นด้านซ้ายนะ อันนี้จะเป็นด้านขวา นี่ครับ สถานีหัวหิน อาคารใหม่หลังใหม่ใหญ่โต อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวครับ ฉันก็เคยมาถ่ายทิ้งแล้วล่ะ ไหนเล่า โอ้
Passengers are traveling on this train. Please follow the board platform.
ก็เป็นบรรยากาศนะ หัวหิน ผู้โดยสารก็ ขึ้นเยอะอยู่เหมือนกัน อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียว ตรงนั้นรู้สึกว่าจะมีการทาสีนะ โอ้อลังการงานสร้างครับ14 นาฬิกากับ 54 นาที ขบวนรถธรรมดาที่262ยังจอดอยู่นะ น่าจะออก15 นาฬิกากันเลยทีเดียว 15 นาฬิกา 6 นาที ขบวนธรรมดาที่262ออกจากสถานีหัวหินครับ ปลายทางของพวกเรา ไปส่องรถไฟกันที่เพชรบุรี ก็หยิบยกนำบรรยากาศนำมาให้สหายได้ชมกัน กับ เดินทางบนสันรางรอบนี้ครับ รอบนี้นี่จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวสหายเอ้ย ร้อนยังไง ก็ต้องถ่าย เพื่อสหายโดยเฉพาะ สวยไหมล่ะ สหายต้องมาแล้วหัวหินนะ ฉันก็ถ่ายส่วนสนปฏิพัฒน์ไปให้ดูแล้ว ก็มาเที่ยวกันได้นะ ครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ 16 นาที เรากำลังอยู่กับขบวนธรรมดาที่262นะ ปลายทางของ ฉันและทีมงานสเตชันคนบ้ารถไฟ ไปส่องรถไฟกันที่ เพชรบุรี ฉันไม่ได้ลงนานแล้วเพชรบุรี เดี๋ยวก็ไปส่องรถไฟกันที่นั่น ในยาม เย็นๆ ก็ไปหาอะไรกินด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ ขบวน262 เดี๋ยวยกนำมาให้สหายได้ชมกัน เดี๋ยวอีกสักครู่ก็น่าจะถึงชะอำแล้ว ชะอำนี่ก็ยาวเลย 5:22 น.ก็ ที่ ชะอำนะ โอ้โห อลังการงานสร้างจริง ตอนนี้ก็ออกจากสถานีชะอำนะผู้โดยสารเยอะเลยนะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะเราไม่ได้ถ่ายในรถนะ ก็ไม่ได้ถ่าย โดยรวมด้วย ต้องขออภัยนะถ่ายแต่วิวหน้าต่าง แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีเพชรบุรี ของรถไฟเราก็อยู่ที่ สถานีเพชรบุรีนะ เราก็มาอยู่ที่สถานีเพชรบุรีแล้วรถที่เข้ามาก็จะเป็นขบวนที่251ครับโอ้ นำขบวนโดยอัลสตอม มองใหม่ด้วย อัลสตอมครับอัลสตอม
โปรดทราบ ที่นี่สถานีเพชรบุรี ที่นี่สถานีเพชรบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงจากขบวนรถ
เราก็มา ลง 262 เมื่อสักครู่นี้เอง
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมา
พอลงสักครู่ก็
ทั้งขึ้นและลงถูกต้องด้วยครับ
ไปซื้อ ตั๋วกันเสร็จก็มาก็พอดีเลย 251มาด้วย
ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ทางที่3 เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่
พอดี
265 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางประจวบครับ
ใช้หัวอัลสตอม4111น่าจะตองหนึ่งกันไปเลย
ออกจากสถานีเพชรบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเขาตะโม
ออกแล้วนะครับ
สถานีหนองไม้เหลือง และสถานีหนองจอก สถานีถัดไปตามลำดับครับ
ไปแล้ว เห็นตูดไปไวๆแล้ว เดี๋ยวว่าไปดูขบวนต่อไปนะ สักครู่มานะ722ครับใช่แล้วครับ722เอาต้อมเครื่องแอด4401 เบรก นี่ก็จะเป็น ขบวน 722 นะ เพิ่งมานะเพิ่งโผล่ จะเป็นตู้สินค้า ครับ เอามาจากนู่นเลยหาดใหญ่ มาจากหาดใหญ่ แล้วก็ไปส่งที่ กรุงเทพท่าเรือสัตหีบนู่น ไปแล้วครับ ไม่เปิดวูดเลย ไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ยอัดต้มเล่นอัดต้อมเร่งหน้าดูเลย นี่เป็นไงแล้ว โอ้ เอาต้อมครับ โอ้ 17 นาฬิกากับ 53 นาที เรายังอยู่กับ สถานีเพชรบุรี แดดร่มลมตก ก็มาส่องรถไฟกันที่นี่นะนี่ก็เป็น บรรยากาศโดยรวมนู่นสถานีอยู่นู่น ผมก็ไม่ได้ไป ถ่ายทางสถานีสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเขายังไม่เรียบร้อยก็เดี๋ยวไปเกะกะอะไรเขาอีกมันไม่เหมือนราชบุรี ราชบุรียังไงก็ได้ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะแล้วก็นี่ดูครับผู้โดยสารเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะมี171เข้า นี่ก็คือเพชรบุรีนะบ้านหมอปลา ใช่บ้านหมอปลาโอ้ นี่เดี๋ยวสักครู่ว่า171มา นี่ก็เป็น
ที่รูปผมยังเหลือ5ก้อนเหมือนเดิมเลย
โอ้เหรอโอ้โหผมแม่งเหลือ
แน่นอน
สองก้อนละ
อุ้ยวิ่งแต่เมื่อคืนเมื่อวาน
17:56 นาทีนะ ขบวนที่171กำลัง เข้าสู่สถานีเพชรบุรี กับบรรยากาศในยามเย็น เราก็เห็นหัว QSY ครับเดี๋ยว สหายดูเองว่าเป็นเลขอะไรฉันมองไม่ถนัด มาแล้วครับ QSY โอ้เยี่ยม โอ้ QSY ยาวกันเลยทีเดียวครับ สายใต้171 โอ้ยยาวมากครับ แต่ก็ไม่ทราบว่ากี่ตู้ น้องชายถ่ายใหญ่เลยน้องชาย เล่นมุมสูงซะด้วยน้องชาย โอ้ ตู้ปรับอากาศพ่วงมาสอง 17:58 นาที ก็อยู่ที่เพชรบุรีนะกับขบวนที่171ก็เก็บภาพบรรยากาศโดยรวมมาให้สหายได้ชม นี่ก็คือ คนที่เดินอยู่ข้างหน้านั่นก็จะเป็นน้องชายฉันเองนะ น้องชาย ถือเบี้ยกันเป็นน้องชายแล้ว บรรยากาศโดยรวมเอามาให้สหายได้ชมกัน ที่สถานีเพชรบุรี ตอนนี้ก็ 18 นาฬิกาแล้ว เก็บโอ้ยลมสหายเอ้ยลมเย็นดีจริง ดีกว่าราชบุรีอีก แล้วที่มันโปร่งนะนู่นตรงนู้นก็เป็นถนนนะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นสถานีใหม่นะ แต่ก็ยัง ไม่สมบูรณ์ เพราะยังไม่เสร็จ เห็นว่าได้ข่าวว่า เดือนมิถุนายนนี้แหละก็จะเปิดเส้นทางคู่สายใต้ ก็ต่อไปรถก็จะไม่เสียเวลาแล้ว นะ ออกจากชุมพรนี่ก็ เร่งได้เต็มที่ ก็ไม่ต้องไปหลีกกันอยู่ที่ไหนแล้วก็ ทำเวลา กันอย่างดี หยิบยกแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังในช่วงเย็นๆ ที่สถานีเพชรบุรีกับขบวน รถเร็วที่171กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหโกลกครับ ใครมาทิ้งอะไรตรงไหน ก็ได้เวลา ขบวนรถเร็วที่171เคลื่อนออกแล้วนะครับ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามก็ยาวกันเลยทีเดียวครับฉันก็ไม่แน่ใจว่ากี่ตู้กันแน่ เดินทางปลอดภัยนะ171ก็น่าจะถึงกัน นู่นเลยนะ8 โมง 9 โมงเลยสุไหโกลกเนี่ย ไปแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวติดตามขบวนต่อไป กับบรรยากาศในยามเย็นส่องรถไฟที่เพชรบุรี ชานชาลานะก็สร้างเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีผู้โดยสารอะไรก็มานั่งคอยกันอยู่ นี่ ชานชาลาของสถานีเพชรบุรี สวยงามกันเลยทีเดียวครับ สมัยก่อนฉันมานี่ยังไม่มีนะ ไปดูคลิปเก่าได้ นะแดดลมลมตก53 นาที เดี๋ยวจะมีขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ที่31กรุงเทพอภิวัฒน์หาดใหญ่ครับ ก็จะเข้ามาที่สถานี เพชรบุรีกับยามเย็นที่คลึกครื้น กับความสุขที่ได้รับ สักครู่ครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมนะ ก็ ยกนำให้สหาย ได้ชมกันครับตอนนี้มาแล้วครับทักษิณารักษ์ไม่เปิดไฟมานะ แม่แปลก คิวไว้ครับดูเอาเอง หมายเลขอะไร เอาไม่ใช่ทักษิณารักษ์ครับผมพูดผิด ขบวนที่37ขออภัยนะขออภัยแม่ตื่นเต้นไปหน่อย ขบวนที่37ไม่ใช่ทักษิณารักษ์นะครับ ต้องขออภัยมิตรรักสหายแฟนที่รักรถไฟด้วย ขบวนที่3745สุไหงโกลกกรุงเทพ อภิวัตรสุไหงโกลกและ ประดังเมกาครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ต้องขออภัยนะคนเรามันก็ผิดพลาดกันบ้างเป็นเรื่องปกติ ขบวนที่37ครับ3745โอ้คนเยอะกันเลยทีเดียว โอ้คนเยอะกันเลยทีเดียวครับขบวนที่37เพราะว่า37นี่ตู้แอร์นี่ เต็ม หมดทุกคันนะตู้แอร์ ก็มีชั้น2ชั้น3ก็ เต็มเหมือนกันนะ ดูบรรยากาศ โอ้ภายในรถ ร้อนตับแตกนะ ร้อน ก็ยังว่าแล้วนะก็คนที่จะกลับบ้าน แม่ฉันตื่นเต้นพูดผิดพูดถูกนึกว่าทักษิณารักษ์ที่ไหนได้37โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นนานๆออกมาถ่ายก็เป็นแบบนี้แหละ ขบวนด่วนที่38นำขบวนโดย QSY 5238 นะ ทีมงานบอกมาแล้ว เพราะว่า สลัวสลัวในยามหัวค่ำก็มองตัวเลขก็ไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าเพชรบุรีก็ ไฟก็ยังไม่ติด ดูดิ อยู่ในความมืด แต่ก็ยังดีนะยังให้เห็นรถไฟบ้าง ก็ได้เวลาออกนะ 18:59 น.ขบวนที่3745กรุงเทพอภิวัฒน์ สุไหงโกลก ออกจากสถานีเพชรบุรีครับ สวยงามกันเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เห็นกันเต็มลำนะ เต็มลำ นี่ครับ ขบวนที่45กรุงเทพอภิวัฒน์ปะดังเมตรา เดินทางปลอดภัยครับ เยี่ยม แต่อีกสักครู่ก็น่าจะเป็น31นะ ก็ดูบรรยากาศกันเข้ามา
ขบวนรถที่ต่อไป
สถานีเพชรบุรีเป็นขบวน ที่31ทักษิณารัตน์นะครับของแท้ครับ QSY ครับ โอ้ เยี่ยมครับ มองหมายเลขเอาเองครับ นี่ครับ ทักษิณารัตน์ของแท้ ขบวนที่31กรุงเทพอภิวัฒน์หาดใหญ่ครับโอ้ไฟไม่สว่างเลย โอ้คนเต็มเลยครับ โอ้ สวยงาม คนส่วนมากก็จะไปขึ้นทางซ้ายนะ ฉันก็มาใช่ทาง ขวาก็อยู่ตรงกลางพอดีก็จะเห็นกันเต็มลำนะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมืดหน่อยนะ มุมมืดหน่อย โอ้ คน เมื่อไหร่ ฉันต้องมีโอกาส ได้นั่งขบวน31หรือ32ทักษิณารัตน์ให้ได้ สักวันฉันต้องนั่งให้ได้ หากมีโอกาสและเวลาเอาครับ เดี๋ยวก็เตรียมตัวจะออกแล้ว ขณะนี้ทักษิณารักษ์ออกแล้วนะครับ ครับสำหรับ คลิปส่องรถไฟที่เพชรบุรี ในวันนี้ในค่ำคืนนี้ก็ ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็น รีวิวจัดเต็ม กับขบวนที่169หากมีเวลาคืนนี้ก็จะ ถ่ายในช่วงกลางคืนให้สหายได้ชมนะหากมีเวลานะไม่ง่วงจะก่อน ก็คลิปนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป กับขบวนที่169วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องฉันด้วยฝากทีมงานสเตชันคนบ้านรถไฟไปชมช่องเขาได้มีหลากหลายคลิปมีคลิปทุกวันให้ชมขอบคุณสหายทุกท่านที่ติดตามขอบคุณครับ สวยงามครับสวยงาม